สวัสดีครับผม แอดท่าทรายรุ่งอรุณ วันนี้เราอยู่ที่ ห้วยขาศรีสะเกษเป็นงานเช่าแมคโคร อยู่ที่หน้างานแล้วสามลำ จะย้ายเข้ามาอีกสองลำเป็นห้าลำ กับเจ้านี่เลย เอส เค สองร้อย โกเบโก้เบอร์สามสิบ นี่เป็นลำที่สองเบอร์เจ็ด โกเบโก้รุ่นแปด เอส เค สองร้อย นี่เลยตัวสุดท้ายครับผม เจ้าแขนยาว รุ่นแปด สองร้อยสิบ โกเบโก้ เป็นงานชลประทานนะครับ งานด่วนมากๆเลยงานนี้ ด่วนยางขัก โอเคครับผมประมาณนี้